โอ้ แป๊บนึงนะครับ โอ้ผมน้ำมูกไหล โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น I want you to trade a game อะไรเบต้าอะไรนะเลือกโหมดปกติเลยเขาอัปเดตใหม่นะครับผม มีโหมดยากด้วย โหมดปกติคนง่ายอะ เข้าเกมปุ๊บชนะเลยอะ คลิปนี้ผมจะทำแค่ด่าน1ถึงด่าน3โอเค ใช้เวลา10วินาทีไอ โอเคมาแล้ว เตรียมพร้อม ผมเล่นเป็นเว้ย เฮ้ยเรือสมัยเอื้อเอื้อเจ็บไปรังหัวใจ โอ้ฮีวันพ่อ ไม่นะตัวนี้วิญญาณของฉันเหลือศูนย์วัดเตอร์แฮก แมนแมนช่วยผมด้วย โอ้ยแมน แมวซูชิ ว้าวอะ ฉันอยากกินแมวซูชิ ว้าวฉันกินมาแล้วฉันกินมาแล้ว ฉันกินมาแล้วฉันมีพลัง เป็นไงล่ะครับ ไอ้ เอ้ยทำไมมึงเกลียนกูแบบเนี้ยปืนใหญ่มึงก็มา ปืนใหญ่มึงมากูยังตกเหวไอ้ มันไม่ได้เรียกว่าตกเหวมันเรียกว่าตกดะ มันเรียกว่าตกนรก <laughs> เพราะมันไม่มีดิน มันไม่มีดินแดนอาริส มึงก็เกลียนกูอ่ะไอ้สัส มึงก็หน่วยมึงเกลียนกูไอ้สัส มึงก็ด้วยมึงเกลียนกูไอ้สัส เรานี่ผมไม่ปล่อยให้มันฆ่าผมได้หรอก ยอมาบิ้งยอมาบะบิ้งโซลาโด ไอ้ฮี คราวนี้ผมไม่ไปมัน What ว้าวว่าทำอะไรตุ๊ด ตุ๊ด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  อะไร ผมมีวิธีเดียว คือต้องกระโดดไอ้นี่ ผมต้องกระโดด ไปทางนี้ผมกระโดดได้ อันนี้ถ้าผมกระโดดไปฝั่งนี้นะ มันก็จะ อันเนี้ยมันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ลบก่อนลบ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 พอผมไปกระโดดไป แล้วผมก็ต้อง กระโดดพอผมมาเดี๋ยว พอผมมาตรงนี้แล้ว ผมก็ต้องกระโดดแบบนี้ ถ้าผมกระโดดไปแบบนี้ ไฟมันก็จะเดี๋ยว เพราะงั้นมันก็จะแบบนี้ แล้วถ้าไปอันที่สามอ่ะอันเนี้ย ถ้าผมกระโดดไปอันนี้ได้ เนี่ยอันเนี้ย ผมต้องกระโดดอีกครั้งหนึ่งไม่งั้นมันจะแบบเลื่อนเข้ามา มันเลื่อนเร็วด้วยนะ แล้วเรา มันก็จะมีไอ้อะไรนะปืนใหญ่อะใช่ไหมปืนใหญ่ นะปืนใหญ่ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแผ่น แล้วอันตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปืนใหญ่ ปืนใหญ่ แล้วเราก็ต้องโดดแบบนี้ แล้วมันก็จะยิงมาโป่ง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  แล้วเราก็กระโดดกลับจบ โอเค ผมจะกระโดดฝั่งนี้แทนแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นไฟ อันนี้เลื่อน อันนี้ปืนใหญ่ ว้าว ผมว่าไอ้ปืนใหญ่มันเกรียนอ่ะ มันยิงแล้วเนี่ย ปัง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 ตูมเดี๋ยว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 ผมว่ามันเกรียน อันนี้อันที่สองอันนี้อันที่สอง ฮัทชิ แม่งตายในอากาศเลย อ้าว เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันจะแบบขึ้นไปข้างบน คราวนี้ผมก็จะ สมาธิ อู้แม่งปืนใหญ่โคตรเฮี้ยน ปืนใหญ่มันแม่งยิงแบบเนี้ยปูปูตายทั้งบนอากาศทั้ง จริงๆมันมีวิธีรอดอยู่นะ ผมเคยเล่นผ่านอะ แต่ถ้าคุณออกเกมมันก็จะให้คุณเล่นใหม่จบ ไอ ผมไม่เคยตายตรงอันที่สาม จริงเปล่าวะ แล้วผมก็ไม่เคยตกเหว เมื่อกี้มันไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมไม่มีวันตกเหวครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่เคย ไม่ผ่านด่านสามอันนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ผม ทุกครั้งอ่ะผมผ่านด่านสามหมดไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมไม่ผ่านด่านสามอันที่สามอันเนี้ย ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมจะผ่านไอเนี่ยไม่มีครั้งไหนเลยเพราะมันจะเลื่อนมาแบบเนี้ย ไม่มีเลยไม่มี ไม่เนี่ย ไม่มีสักครั้งเลยนะครับ ไม่เชื่อดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้เสียงปืนใหญ่นี่หว่า กูยังไม่ทันไม่รอดเลย ผมพูดผิดครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วผมก็ไม่เคยตกเหว ผมก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมจะไม่ผ่านไอ้ด่าน ไอ้ไม้แท่งที่สามมันเนี่ยมีแต่ผมตายอันปืนใหญ่อะ ผมล้อเล่นอ่ะผมก็ไม่ตายปืนใหญ่เหมือนกันจริงเปล่าวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมไม่มีวันตกเหวไม่เชื่อคอยดูนะ แล้วผมก็ไม่มีวันที่ผมจะไม่ผ่านด่านสามแล้วผมก็ไม่มีวันที่ผมจะไม่ผ่านไอ้ปืนใหญ่ด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จริงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมทุกคน แต่ เนี่ยผมบอกแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆครับ ทำตามสเต็ปของผม ฮะ เอียงอะ ทำตามสเต็ปของผมนะครับ ซา ซา เน กูไม่น่าเลย ผมว่าผมต้องชิดปืนบ่ แหวกแล้วจะวางแสงกับ บ่มีพี่หนวง เนี่ยแหละพี่หนวงตัวจริงบอกเลยนะครับผมไม่มีวันตายเพราะพี่หนวงไอ้นั่นอ่ะ โอ้ ผมบอกแล้วผมไม่เคยตกเหว เห็นไหม จริงไหมทุกคน ผมว่าผมไปเปลี่ยนด่านดีกว่า วันนี้ผมขอแค่ด่านแรกก็พอแล้ว มันเกรียน ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ ถ้างั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับ กู